ผู้คน ล้วนทุกข์ระทมขมขื่น ด้วยเหตุที่เขา ตัดสินใจที่จะต่อสู้ขัดขืน กับการดำรงอยู่ นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป จงอย่าได้ปฏิเสธ ขัดขืน ทว่าจงผ่อนคลาย และปล่อยวาง ปล่อยให้การดำรงอยู่ เข้ามาดูแลชีวิตทั้งหมดของเธอ เมื่อนั้น ชีวิตก็จะมีรสชาติต่างออกไปจากเดิม เมื่อนั้น ปิติ ก็จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ดุจเดียวกับลมหายใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนเป็นของขวัญจากภาวะการดำรงอยู่ เราไม่สมควรที่จะได้รับสิ่งใดเลย เราไม่มีค่าพอที่จะได้รับสิ่งใด ภาวะการดำรงอยู่ ให้ชีวิตแก่เรา มอบความสามารถที่จะรัก ที่จะรู้สึกได้ถึงความงาม ที่จะค้นหาความจริง ที่เราได้รับมอบสิ่งเหล่านี้มา มิใช่เพราะว่าเรา สมควรจะได้รับ แต่เป็นเพราะมัน มีอย่างล้นเหลือ มันเป็นเหมือนกับเมฆฝนชะอุ่มครึ้ม ซึ่งมีแต่จะหยดหยาดลงมา จากความมั่งคั่งเปี่ยมล้นนั่นเอง ที่ทำให้เราได้รับ มันเป็นเหมือนดวงดอกไม้ ซึ่งมีกลิ่นหอมซาบซ่าน มีแต่จะกำจายกลิ่นไปในสายลม มันเป็นเหมือนกับแสงสว่าง ปราศจากจุดกำเนิด และไร้ที่สิ้นสุด มันเป็นสิ่งที่จะต้องมอบให้ และแบ่งปัน มิเช่นนั้น ก็จะกลับหน่วงหนักเป็นภาระ ปิติ มิใช่สิ่งที่จะบังเกิดขึ้นในอนาคต หากดำรงอยู่ที่นี่แล้ว เราเพียงแต่ไม่สามารถเชื่อมโยงเข้ากับมัน มันดำรงอยู่ ดุจดังกระแสน้ำเบื้องล่าง เพียงแต่เธอ ลืมที่จะต่อติดเชื่อมโยงตัวเธอเข้ากับมัน เธอถูกตัดขาดออกมา และหน้าที่ของข้าพเจ้า ก็คือนำเธอกลับไปต่อติดเข้าอีกครั้ง กับกระแสแห่งปิติ กับความเบิกบานยินดี สันติสุข ความรัก และความกลมกลืน การภาวนาเป็นเพียงวิธีเดียว ที่จะนำเธอกลับไปเชื่อมโยง ช่วยทำให้เธอแลเห็นว่า จะมุ่งไปสู่ธรรมชาติของตัวเธอเองได้อย่างไร ชีวิตคือของขวัญ การถือกำเนิดขึ้นมาคือของขวัญ ความรัก คือของขวัญ ความตายก็คือของขวัญเช่นกัน ถ้าหากเรารู้จักชื่นชม ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนเป็นของขวัญสิ้น แต่ถ้าหากเราไม่รู้จักชื่นชม ก็หามีสิ่งใด นอกจากคำพร่ำบ่น และตัดพ้อต่อว่าชีวิต มีคนอยู่เพียงสองแบบเท่านั้น คือคนที่รู้จักชื่นชม ให้ค่าแก่ความงามของสิ่งนั้นๆ ของสิ่ง ซึ่งตนได้รับมอบมา กับคนซึ่งจิตใจหยาบกระด้าง คนเช่นนี้เอาแต่ตำหนิ พร่ำเพ้อ ต่อว่า และเรียกร้องต้องการไม่สิ้นสุด มีคนชนิดแรกเท่านั้น ที่อาจเป็นผู้ใฝ่ธรรมได้ ส่วนคนแบบที่สองนั้น ไม่มีทางจะเป็นได้เลย คนแบบที่สองนั้น จะปฏิเสธพระเจ้าไม่ช้าก็เร็ว ด้วยเหตุที่พระเจ้า ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของเขาได้ จึงกลับกลายเป็นศัตรูไปในที่สุด คนแบบนี้นี่เอง ซึ่งแต่งภาษิตขึ้นมาว่า มนุษย์มีหน้าที่ขอ และพระเจ้า มีหน้าที่ให้ ภาษิตนี้ แต่งขึ้นโดยคนที่อยู่นอกหนทางธรรม คนเหล่านี้ มีความไม่พึงพอใจอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ดูผิดไปหมด ไม่เคยมีอะไรใช้ได้เลย ในสายตาของเขา ไม่เคยพึงพอใจ ไม่เคยสุขสมหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างดูผิดพลาดไปสิ้น เขามีชีวิต อยู่ในความทุกข์ระทมขมขื่น เพราะเขา ตำหนิติเตียนชีวิตอยู่ตลอดเวลา ดุจดังว่า ขาดอะไรไปบางอย่าง เขาจะรู้สึกเต็มตื้นได้อย่างไร เพราะหากขาดความรู้สึกเต็มตื้น ก็จะปราศจากการภาวนา และหากไร้การภาวนา ก็หามีศาสนธรรมอยู่ไม่ การภาวนา คือรากฐานของศาสนา และจากการภาวนานี้เอง ที่จะทำให้ประจักษ์แจ้ง ถึงประสบการณ์แห่งการดำรงอยู่ เมล็ดพันธุ์แห่งการภาวนา คือความสำนึกตื้นตัน จงเต็มไปด้วยความสำนึกตื้นตัน ด้วยเหตุที่ของขวัญแห่งการดำรงอยู่นั้นช่างยิ่งใหญ่ และมันจะโปรยปรายลงมาสู่เธอตลอดเวลา ดังนั้น เราจึงถือว่า นั่นเป็นสิ่งธรรมดาสามัญยิ่ง นี่เอง เป็นสิ่งที่โง่เขลาที่สุด เท่าที่มนุษย์อาจทำได้ แต่จิตใจได้กระทำการอันโง่เขลาเยี่ยงนั้นไปแล้ว มันจึงเริ่มมองดูสิ่งต่างๆว่าเป็นเรื่องธรรมดาไป ดวงอาทิตย์ขึ้นมาในยามเช้า รุ่งอรุณช่างอ่อนโยนงดงาม แต่จิตใจของเธอกลับพูดว่า แล้วยังไงล่ะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวี่วัน เป็นเพียงยามเช้าอีกวันหนึ่ง เหมือนกับวันอื่นๆ ฟากฟ้าทิศตะวันออกเป็นสีแดงเรื่อเรืองด้วยแสงอาทิตย์อุทัย ทั้งหมู่เมฆก็สลับสีเลื่อมพราย แต่จิตใจกลับพูดว่า แล้วยังไงล่ะ ไม่เห็นจะมีอะไรใหม่ มันเป็นอย่างนี้มานานนับล้านล้านครั้งแล้ว และจะเกิดขึ้นอีกนับล้านล้านครั้ง ถ้าหากว่านี่คือทัศนะในการมองสิ่งต่างๆ ซึ่งจิตใจก็ได้ใช้มุมมองเยี่ยงนี้อยู่แล้ว เมื่อนั้น มันก็จะหยาบกระด้าง หยาบกระด้างต่อความงาม ต่อบทเพลงและบทกวี หยาบกระด้างต่อความรัก และทุกสิ่งอันทรงคุณค่า เมื่อนั้น เธอก็จะอยู่ในความมืดมน เธอจะอยู่ในความน่าเกลียด เหล่านี้คือสิ่งที่เธอสร้างขึ้นมาเอง จงเริ่มสำนึกตื้นตัน จงบ่มเพาะความรู้สึกชื่นชมขึ้นมา จงกล่าวขอบคุณภาวะการดำรงอยู่ ที่ได้มอบสิ่งต่างๆให้ และเมื่อนั้น จะยิ่งมีอุบัติการณ์มากมาย บังเกิดขึ้นแก่เธอ ยิ่งเธอชื่นชมขอบคุณเพียงใด ยิ่งเธอสามารถแลเห็นมากเพียงใด เธอก็จะยิ่งรับรู้ได้มากขึ้นเพียงนั้น ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยการภาวนา ย่อมเปี่ยมไปด้วยการรับรู้ เขาย่อมแลเห็นการดำรงอยู่ สถิตทั่วทุกแห่งหน เขาย่อมค้นพบรูปรอยของมัน ปรากฏอยู่ทุกแห่งหน เป็นคัมภีร์ที่ดำรงอยู่ในความเงียบงัน เป็นคำเทศนาที่ดำรงอยู่ในก้อนศิลา